หนูดีมาแล้วจ้า
เด็กๆ หนูดี ขุนเขาน้องนาย
ทำยังไงเหรอ
ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ไหม นี่มันก็ค่ำแล้วนะ
ได้ยินนะ
เออ สองทุ่มแล้วอะ ทำไมมีเสียงเด็กร้องไห้อยู่นอกบ้านเรามาแถวแถวหลังบ้าน ขุนเขาก็อยู่นี่ พี่หนูดีก็อยู่นี่ น้องนายก็อยู่นี่ แล้วมันจะมีเสียงเด็กร้องไห้ได้ยังไงอะ
ป๊าถ้างั้นเราลองไปดูข้างนอกดีไหม
นั่นน่ะสิมีสงสัยเราต้องไปสำรวจนอกบ้านแล้วแหละ
ใช่แล้วไป
ไปไปกันเลยดีกว่าปะ
เด็กๆถ้างั้นเราไป
มีไฟฉาย
อ่าโอเคปะพี่ดีถ้างั้นเราไปสำรวจนอกบ้านกันเลย
ไป ป๊ามันมืดไปหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไฟหน้าบ้านก็ดับด้วยสิมีทำไงดีอ่ะ
เฮ้ย ใครดับไฟ
เอ๊ปกติ
ดับไฟครับ
ปกติมันก็ติดไม่ใช่เหรอพี่ดีไฟดวงนี้ใช่ไหม
ใช่ ไปดู
เราไปดูกันดีกว่า
นี่ เนี่ยจะดูนำทาง
อุ้ย พี่นาย
ครับ
นี่มันปืนฉีดน้ำของขุนเขานี่นา
ใช่วัวขอเล่นไฟตอนนี้
ขุนเขาเล่นไปตอนเย็น
ใช่
ป๊าป๊าจำได้ว่าป๊าป๊าเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยเก็บขึ้นหมดแล้วของทุกคนเก็บหมดเลย
ป้าทำไมนี่ต้องยังมีอีก
เออนั่นน่ะสิแล้วก็มีของขุนเขาเหลืออยู่คนเดียว ขุนเขา ขุนเขาเก็บหรือยังตอนเย็นน่ะ
เก็บแล้ว
เก็บไปแล้วเอ๊หรือว่ามีใครอ่ะ แอบเอาปืนฉีดน้ำของขุนเขามาเล่นหรือเปล่า
แล้วก็ตรงนู้นด้วย
เฮ้ย ตรงนู้นด้วยเหรอเอ๊ป๊าป๊าว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วแหละ
ป๊าป๊าหนูจะสับ
เฮ้ยหมิงหมิงก็มาหมิงหมิง มีคนเอาของเล่นของขุนเขามาเล่นแน่ๆเลยเนี่ยปาอาร์ตกำลังตามหาอยู่เนี่ยว่า จะมีใครเอาของขุนเขามาเล่นหรือเปล่า
ไหน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ด้วย ไม่ใช่เสียง
เราไปตามหาในป่ากันไหม
ปะไปตามหาในป่ากันดีกว่า เมื่อกี้หมิงหมิงถามว่าเสียงน้องนายหรือเปล่าไม่ใช่นะเพราะว่าเมื่อกี้เรานั่งกันอยู่ข้างในอ่ะครบทุกคนเลยใช่ไหมพี่ดีโอ้ จะเป็นเสียงน้องนายได้ยังไงไปดูสวนข้างบ้านกันดีกว่าพี่ดีปะอุ้ยอะไรพี่นายอะไร อะไร นั่นอะไร เฮ้ย ผีหรือเปล่าผีผ้าขาว ผีผ้าขาวพี่ดีอย่าเพิ่งไป วันนี้ก่อนไปด้วยกันนี่โอ้มิงมิงกลัวป่ะเนี่ย กลัวไหมกลัวเห็นไหมน้องก็กลัวค่อยๆย่องนะเด็กๆดูสิเฮ้ยผีหรือเปล่าเนี่ย
ป๊าป๊า มันไม่มีอะไรหรอกมันเป็นแค่ผ้าที่มันมาห่มเก้าอี้
ว่าไงพี่ดี อ๋อ อ๋อมันคือเก้าอี้นี่เองสงสัยหมามีจะเอาผ้าขาวมาคลุมไว้ตกใจแทบแย่เนี่ยเอ้เราอ่ะก็นึกว่าผี
ใช่เราไปดูที่อื่นดีกว่าป๊าป๊า
นั่นน่ะสิน้องนายปะถ้างั้นเราไปดูแถวหลังบ้านดีกว่าปะ อุ๊ยเด็กๆค่อยๆเดินนะ ดูดิมันมืดมากเลยอะหรือว่าจะอยู่แถวต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่าพี่ดี ไหนน้องนายดูซิมีไหม เอ๊ มีอะไรไหมพี่นาย
ไม่ค่ะ
ไม่เห็น
อืมไม่มี
ไม่มี เฮ้ย ป๊าป๊าได้ยินเสียงเด็กร้องอีกแล้วอะ
มาจากเก้าอี้หรือเปล่า
มัน ดังมาจากทางนู้นน่ะพี่ดี
ไปดูเลย
เฮ้ยผีหรือเปล่า
นี่มันตา
เฮ้ยมีตา เฮ้ยพี่นายไม่กลัวเหรอ มิงมิงไม่กลัวเหรอ
นี่มันไม่ใช่นี่
เฮ้ย ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่มันคือลำพาเหรอ มาดู
เฮ้ย นี่มัน เอเลี่ยนไม่ใช่เหรอเนี่ย
ยายเอเลี่ยนเรามาเป็น
ใช่ไหม
เอเลี่ยนโบ
มิตรเรามาเป็นพา
เฮ้ยระวังนะเด็กๆไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวเหรอตัวเนี้ย
มันจะยุดเอเลี่ยน
เขาชื่ออะไรนะพี่หมิง
เอ็ดบูรพา
บูลัมพาโอ้โหนี่เราอุ้มเขานอนอย่างนี้เลยเหรอ
ป๊าป๊าถ้าเป็นยุทธตนเอเลี่ยน
เขาเป็นอะไรนะ
ถ้าเป็นยุทธตนเอเลี่ยน
เขาเป็นลูกของเอเลี่ยน
ใช่
ตัวนี้เขาชอบพูดว่าอะไรนะ
เรามาเป็นมิตรเรามาเป็นมิตร
เรามาเป็นมดเหรอ เรา อ๋อเรามาเป็นมิตร
ให้ต่อให้ต่อ
นึกว่าบามเป็นมดมาขึ้นขนมที่พวกหนูชอบกินไว้ใช่ไหม อ๋อเรามาเป็นมิตรเรามาเป็นมิตร
ที่ว่ามันมาแอบเย็ดตอนเย็ดหนู
อ๋อที่แท้เจ้าบูลัมพาตัวเนี้ยก็มาแอบเล่นของเล่นนี่เองโอ้นอนสบายใจเลย <laughs> อานอนก็สบายใจมากเลยเอ้า ว่าแต่เขาร้องไห้ทำไมอ่ะ
เขาไม่มีเพื่อนหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าอุ้ย
ดิว่าดิว่าใจยนทาตัมแม
ดู ดูขาเขาสิ
่
ทำไมขาเขามันงองอผิดรูปอย่างเงี้ย
เขาขาห่างหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาร้องด้วยเขาร้องด้วยเวลาเราจับขาเขา
แล้วเขาเจ็บขา
แสดงว่า เขาเจ็บขา
แต่ได้ติดแม่
เขาเจ็บขาแน่ๆเลยป๊าป๊าว่า
เราเอาเขาไปโรงพยาบาลไหม
ถ้างั้นน่ะเราเอาเขาไปรักษาดีกว่าดีไหมปะเด็กๆช่วยกันหามเจ้าบูน้ำพานี้ เข้าไปในบ้านเราเลยเข้าไปรักษาทำแผลก่อนนะ โอ้โห อ่ะปะปะเด็กๆโอ้โหหอบหิ้วกัน ยังกะกบนะ
ป๊าป๊านี่มันอะไรอ่ะ
บัวลำพาบัวลำพา
นี่เหรอมี เด็กๆบอกว่าบูรพาไม่ใช่บูลัมพานะบูรพา
อุ้ย ทำไมเขาหน้าตาเหมือนเอเลี่ยนมากเลยอ่ะ
เขาน่าจะเป็นเอเลี่ยนนะหมามี
หรอแต่ว่าเขา
ใช่
เป็นฝอยเลย
ชื่อบูลัมพาเหรอ
บูรพา
บูรพา
ใช
อ๋อ
่
เขา
เนี่ยดูสิเขาหน้าเหมือนคนเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ
แล้วเขาเป็นอะไรมา <laughs> ใช่แล้ว
ไม่ใช่อันคนนี้
อ๋อ
อันนี้มันขุนเขา
ป้าแล้วเขาเป็นอะไรมาเนี่ย
สงสัยเขาจะเจ็บขาใช่ไหมพี่ดี
เจ็บขา
หุย
เมื่อกี้อ่ะป๊าป๊า
ถ้างั้นเราก็ต้องซ่อมแซมขาเขาสิ
ใช่ป๊าป๊าได้ยินเสียงเขาร้องไห้อยู่ในสวนคนเดียว
ป้าหนูว่าหนูรู้แล้วจะทำยังไง
หุย
ทำยังไง
ใช้ทิชชู่มัด
โอ้โหที่ชูมามันไม่อยู่หรอกพี่ดีแต่เด็กๆถ้าอย่างนั้นป๊าป๊าว่าเราเอาเขาวางลงพื้นดีไหมเราจะได้ช่วยกันรักษา
ได้เลย
อ้าวเป็นอะไรกันเนี่ยแต่ละคนทำไมพากันทำหน้างงคิดมากแบบนี้
ก็ไม่มีใครเป็นหมอหรอป๊าป๊า ป๊าหนูคิดออกแล้ว
คิดออกอีกแล้วอ่ะคิดอะไรออกแล้วคุณเขา
หนูเป็นหมอ
คิดออกว่าตัวเองเป็นหมอ โอ้โห ไหนอะคุณเขาทำยังไงคุณเขาเป็นหมอเหรอ
หนูมีแว่นตาวิเศษ
เฮ้ย
เฮ้ยแว่นตาวิเศษเลยเหรอ
ไหนมันทำยังไงอะคุณ
ไหนลองใส่ดูสิ
เฮ้ยใส่แค่นี้ก็เป็นหมอเลยเหรอ
อุ้ย
อ๋อ
อุปกรณ์ก็มาเลยป๊าป๊าดูสิ
โอ้โหพอใส่แว่นปุ๊บอุปกรณ์มาปั๊บเลยดูสิคุณหมอครับมันต้องเริ่มจากรักษายังไงครับคุณหมอ
ตัวตอน
ต้องตรวจก่อน
หัวใจเอ๊ะหัวใจต้องปกติดีนะ
หัวใจเต้นปกติดีเฮ้ยคุณหมอ นี่มันหัวใจพี่นายไม่ใช่หัวใจเอเลี่ยนหัวใจเอเลี่ยนอยู่นี่คุณหมอทำไงต่อครับเนี่ย
ทำในต่อเหรอฉีดยา
ครับ ฉีดยา
ฉีดด้วยจักรแล
ฉีดก่อนเลยอ่ะฉีดยา โห
ฮะฉีดด้วยเท้า
โอ้คุณหมอเก่งนะครับเนี่ย
เดี๋ยวนะฉีดช้าก่อนป้าฉีดยาเขาฉีดที่เท้ากันเหรอ
โอ้ยเขาเป็นเอเลี่ยนไงเส้นเลือดเขาอยู่ที่เท้า แล้วทำไงต่อครับคุณหมอ
อ๋อเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยคุณหมอ
เราต้อง
เขาขาหักอะหมามี
ใช่แล้ว
เราต้องผ่าตัดเอา
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่
กระดูกมันออก
นี่ไม่ใช่มีดผ่าตัดพี่ดีอันนี้มันเป็นไม้ดามขาแบบนี้
เนี่ยเดี๋ยวมันมีจะทำให้ดูนะใช่แล้ว
แล้วเนี่ย
อ่ะ
พี่ดีจับไว้เอาคุณหมอช่วยกันจับคุณหมอ
อ่ะจับจับจับไว้นะอ่าเด็กๆช่วยกันจับไว้
เล่น
อ่ะจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราจะดามขาให้เอเลี่ยนนะ
ใช่แล้ว
เอ้ย
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อ
ขาเอเลี่ยนอยู่นี่
อันนี้คุณหมอ
โอ้โห
โอ้ยอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะดูนะดูนะ นี่ มาช่วยเอเลี่ยนนี่
เอาอีกไหม ไม่เหมือนยังกับพอเลย
จับไว้จับไว้ อ่ะทำ
เอเลี่ยนมีเกาะขาวเลย
เสร็จยังเสร็จแล้วแหละ
เก็บไป
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไหนลองให้เขายืนดูสิ โอ้ยืนได้แล้ว
แต่เขายืนยังไม่ถนัด
เหรอ
หายเจ็บแล้วว่ะป๊าป๊า
เฮ้ยถ้าเขาหายเจ็บจริงๆอ่ะเขาต้องเต้นได้สิมามี
เต้นยังไงอะ
เต้นยังไงอ่ะเอ๊ะนั่นน่ะสิเขาเต้นยังไงเด็กๆเด็กๆครับมีใครรู้บ้างว่าบูรพาเต้นยังไง
เยอะเยอะ
ไหนจริงเหรอ เอาไหนเต้นให้ดูหน่อย อ๋อท่าเต้นมันเป็นอย่างนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นน่ะ
ป๊าป๊าเดี๋ยวหนูเปิดคอนเสิร์ตให้บุรพา
อ่ะเดี๋ยวลองเปิดคอนเสิร์ตให้เขาดูว่าเขาจะเต้นได้ไหมนะอ้าวลองดูนะอ้าวสามสองมาเลย
จ้าบของแท้นี่แหละจ้าบของแท้ไม่ใช่จ้าบตัวปลอมหน่อยจ้าบของแท้
โอ้โห เต้นพิวเชียวหมามีแสดงว่าเขาน่าจะหายแล้วแหละเนี่ย
ใช่แล้วป้าเราต้องเอาเขาไปส่งแล้วแหละ
นั่นน่ะสิถ้าเขาอยู่นานไม่รู้เขาจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะปะเด็กๆเดี๋ยวเรา เฮ้ยหมามีน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วแต่ว่าเขาก็ต้องกลับดาวเขาแล้วแหละป๊าป๊า
แล้วเราจะให้เขากลับยังไงอะหมามี
อ้าวก็ดาวเขาอยู่บนฟ้าแล้วก็โยนเขาขึ้นไปเลยเขาก็จะไปทะลุ
เดี๋ยวหนูโยนให้
จักรวาลไปเลยป๊า
เหรอ
ใช่
เราทุกคนช่วยกันโยนอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แล้วอ่ะทุกคนเรามาช่วยกันโยนดีกว่า
ใช่ไหม อ่ะนะ
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊านับนะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวป๊าจะนับนะอ่ะ bye bye นะบูรพา ว่างๆก็ค่อยมาเที่ยวใหม่กันแล้วกันนะ
โอเค
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวป๊านับแล้วทุกคนช่วยกันโยนนะอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้ บายบายเจ้าบูรพา
ไป